สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ผมแอดมินบาสก็มีของเล่นใหม่มานำเสนออีกแล้วครับ ก็ เจ้าเดิมครับ อันนี้สั่งมาจากแอดเขียวนะครับ แต่เรามาดูกันว่าด้านในจะเป็นอะไรนะครับ ก็เพิ่งสั่งไปเมื่อวาน น่าจะช่วงบ่ายๆเย็นๆด้วยนะครับ เหมือนโทรไปหาแอดเขียวแกเหมือนแกน่าจะพักผ่อนอยู่ด้วยนะมันเสียงเหมือนน่าจะนอนอยู่ด้วยซ้ำเห็นแกแจ้งว่าตอนแรกว่าจะส่งให้วันนี้นะแต่ไม่รู้ว่าส่งวันนี้หรือเมื่อวานน่าจะเมื่อวานนะครับ เพราะว่า วันนี้ช่วงเที่ยงก็ของถึงแล้ว ถือว่าส่ง ไวมากๆนะครับ มาดูกัน กล่องเล็กๆเองนะครับ กล่องเล็กมาก ไม่ได้เอามันทันมาวัด ไม่น่าเกิน2 ฟุตอะฟุตกว่าๆ โอเค ก็ มาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรครับ นะ ผมไม่แน่ใจว่า อันไหนด้านบนไหนด้านล่างนะ น่าจะใช่ โอเคครับ เปิดกล่องขึ้นมาก็ นี่ครับสติกเกอร์ อันนี้ก็ ไม่รู้ครับ อ่านไม่ออก เอาไว้ก่อน <laughs> นิดนึง ก็ไปแปลกันเอาเองนะครับ ผมไม่แปลให้นะ เดี๋ยวแปลผิดแปลถูกนะครับ คนไทยชอบ แปลภาษาอังกฤษเป็นไทยซะด้วยนะ <laughs> โอเคเอาไว้ก่อน ก็ที่ได้มานะครับ ที่ผมสั่งไปก็จะเป็น ตัวนี้ครับ เป็นตัว Diamondback ครับ ตัวนี้จะมีพันท้าย อันนี้มีพันท้ายก็สองจิตสองใจอยู่นานครับ ว่าจะเอาตัวมีท้ายหรือว่าจะเอาตัว คอสโบหรือเปล่าตัวนั้นที่ไม่มีท้าย ก็ยังคิดอยู่ว่าจะมาใส่ท้ายไม้ดีไหม ก็ดูแล้วมันต้องมาทำหลายขั้นตอนนะครับ ก็เลย ซื้อตัวมีท้ายมาก่อน เดี๋ยวถูกใจไม่ถูกใจไง เดี๋ยวค่อยซื้ออีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็สั่ง อุปกรณ์เสริมด้วยนะครับ พอดี ทางเพจ Hunting Outdoor Shop นะครับ ก็มีอุปกรณ์เสริม ก็คือ ถ้าซื้อของจากแอดเขียวนะครับ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนอ่ะแกค่อนข้างที่จะมีอะไรให้แล้วก็ service ได้ครับ ก็พยายามดูตัวที่มีอะไรหรือมี service หรือตัวที่เขายอดนิยมนะครับ มันก็ จะหาอะไรได้ค่อนข้างง่าย ตัวนี้จะเป็นตัวช่วย กดตัว roller นะครับ เพื่อให้ rim อ่ะมันหุบแล้วก็ให้สายมันหย่อนนะครับ เพื่อ ดูแลบำรุงรักษาเปลี่ยนสาย หรือตั้ง ตั้งลิ้มตั้งสายครับ ให้สายขวามัน balance เท่ากันนะเนาะ โอเค ตัวนี้รู้สึกจะ 990 หรือ 1,100 เนี่ยครับ ผมจำไม่ได้นะ ส่วนตัวนี้รู้สึกจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ตัวนี้ราคา ที่ผมได้มา 14,200 บาทรวมส่งนะครับ ก็ประกอบไม่ยากนะครับ พยายามดูรีวิวในช่องของแอดเขียวก็มีนะครับ วิธีประกอบ ตัวนี้ครับ กล้องไม่โฟกัสครับ จะเป็นตัว Diamondback นะครับ Hypersonic ก็ดูจากเนื้องานก็ ดูเป็นอาวุธอะ <laughs> ดู ไม่เหมาะที่จะยิงเล่นนะ <laughs> ก็งานค่อนข้างดีนะครับ ก็ดูดีขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งของราคา ที่เริ่มขึ้นหลักหมื่นนะครับ เดี๋ยวเราดู พวก backstop ดู roller ลิม น่าจะเป็น pure carbon นะครับ ผมไม่แน่ใจนะวัสดุ ยังไม่ได้หาข้อมูลนะครับ ด้านล่างไม่มีรางนะครับ จะเป็นน็อต ยึดอุปกรณ์พวกนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากใช้อุปกรณ์เสริมผมแนะนำว่า แปลงใส่เป็นพวกราง Picatinny 20 มิลน่าจะใส่อุปกรณ์ได้เยอะนะครับ กดเปล่านี้น้ำหนักไกค่อนข้างเบาครับเนี่ย ไม่ถึง2 ปอนด์ได้ซ้ำนะ แต่ต้องลองขึ้นสายดูก่อน เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่า เอสเขียวอ๋อ มีลูกคาร์บอนให้3ลูกนะครับ ตัวนี้น่าจะแกนคาร์บอนน่าจะ12 นิ้วนะถ้าผมจำไม่ผิด แต่น้ำหนักผมไม่แน่ใจว่ากี่เกนนะครับเนี่ย แต่ เหมือนเบาๆนะไม่น่าถึง250 เกนนะไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้จะเป็น อุปกรณ์ติดพวกติดรอกหรือแบบช่วยถีบขึ้นสายด้านหน้านะครับ ก็ ถอดน็อตตัวนี้ออกก็ใส่ไปตรงนี้แต่ผมไม่รู้ว่า แรงขันน็อตแต่ละตัวเข้ามาที่กี่ปอนด์นะครับ ไม่งั้นต้องลองหกเหลี่ยมขันดูก่อนว่ากี่ปอนด์ ไม่น่าเกิน35 ปอนด์นะผมว่า ไม่รู้แต่ต้องลองดูนะครับว่าน็อตเดิมๆมากี่ปอนด์เห็นแอดเขียวแนะนำว่าให้ เอาพวกปากกาเคมีหรือปากกาแต้มครับแต้มไว้เผื่อมันคลายอะไรเพราะว่า พวกนี้อย่าลืมนะครับว่ามันเป็น Reverse ที่ ความแรงค่อนข้างสูงนะครับ แต่แรง recoil ก็ผมว่าไม่น่าจะเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่น่าจะเคลื่อนง่าย ก็จะมีเป็นเหมือนกาดกันมือด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วยจับให้กระชับแน่นขึ้น ส่วนท้าย อ๋อ ผมเห็นมีนี้ด้วยครับ มีแว็กทาสาย มาให้ด้วยนะครับ ผมแอบคิดไว้ในใจว่าแอดเขียวจะให้ท้ายตัวไหนผมมา ใจจริงผมชอบท้ายตัวนี้นะครับ พวกแนวผมเป็นคนชอบแนวพวกแนว critical พวกอะไรพวกนี้ครับ ก็จะชอบเป็นพวกท้ายพับหรืออะไร ยังสงสัยเรื่องท้ายตรงนี้นะครับ ใจจริงอยาก ที่ว่าจะเอาตัว crossbow มาก็คือจะทำตัวท้ายเนี่ยเป็นท้ายพับ เวลาใส่กระเป๋าเป้มันจะได้สะดวก แต่ต้องมาดูว่าตรงเนี้ย เขายึดมายังไงนะครับ ถ้ามันเป็นเกลียว แต่ผมดูแล้วไม่น่าจะเป็นเกลียวนะ น่าจะเป็นน็อตขันเข้ามา ใจจริงอยากจะแปลงตรงเนี้ยครับ เป็น ยื่นออกมาให้เป็นแบบท้ายเป็นแบบราง Picatinny 20 มิลนะครับ เพื่อใส่กับพวกท้ายพับแล้วเราพับมันจะสะดวก แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันชัวร์ครับมันแน่นดีครับ มันไม่ส่าย แต่พวกท้ายพับมันยังมีคอนได้นะครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมขอลองประกอบก่อนนะครับคร่าวๆในกล่อง ก็จะมีประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ที่ได้มา นี่นะครับ ก็มีแว็ก นี่ครับ ส่วนตัวนี้เป็นอุปกรณ์ช่วยถอดสาย อันนี้ผมสั่งเพิ่มเติมมาเองนะครับ เพื่อเอาไว้ service จริงๆแล้วผมยังไม่ได้ใช้เลยหรอกครับ เพราะว่า น่าจะได้ซื้อสายมาเปลี่ยนรอแต่งให้เรียบร้อยก็ รอ scope อีกตัวนี้จะใส่ scope นะครับ ไม่ได้ใส่ red dot เดี๋ยวรอประกอบเสร็จแล้วก็แต่งเสร็จเดี๋ยวเรามาติดตามอัปเดตกันอีกทีนึงครับว่า จะออกมาในรูปแบบลักษณะไหนของสไตล์แอดบาร์ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบรีวิวเพียงคร่าวๆสำหรับตัว Diamondback แต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่สนใจแล้วก็ติดตามนะครับ ส่วนใครอยากได้ตัวนี้นะ Diamondback นะครับ ผมแนะนำก็เพจ Hunting Outdoor Shop นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นรุ่น Diamondback นะครับ ต้องเปิดดูอีกผมจำไม่ได้ความเร็วรู้สึกจะเป็น 400 FPS นะครับ ฟุตบอลน่าจะ 400 บวก แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช้ลูกน้ำหนักกี่เกนนะ แล้วก็ราคา 14,200 บาท สนใจก็เพจนี้ครับ Hunting Outdoor Shop หรือจะ หาเอสเขียวก็ได้ครับที่พวกเรา ติดปากเรียกกันเอสเขียวเอสเขียวหรือพี่เขียวนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ